This is how we party.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว CABAL Ultimate Combo ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง INDYZ ESPORT นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดจุด เจ้าตัว Franky นะครับบอส Franky ก็คือบอสกิจกรรมนะครับ ว่าเกิดที่ map ไหน เกิดตรงไหนบ้าง และมีเลเวลอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในจุดแรกนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่า ผมจะมาแชร์จุดเฉพาะจุดที่ผมรู้เท่านั้นเนาะเพราะว่าบางทีผมอาจจะตกหล่นในส่วนจุดหลายๆ จุดไปบ้างก็ยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ มาเรามาดู map Undead Ground กันก่อนเลยนะครับเนาะ map Undead Ground อันนี้เป็น minimap ที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ Undead Ground นะครับก็คือผมทำตัวสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Franky นะครับเอาไว้ตามนี้เลยนะครับ ก็คือจุดที่มันเกิดเนาะแล้วก็ไอจุดที่เป็นไฟสีแดงๆเนี่ย อันนี้ผมทำก็คือเป็น Franky เลเวล3นะครับ ซึ่ง map Undead Ground เนี่ยจะเกิดใกล้กันอยู่ 2 ตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Franky เลเวล2นะครับ ก็จะมีไฟเป็นเขียวๆนะครับ ที่เหลือก็เป็น Franky เลเวล1เนาะประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปเดินดูว่าจุดไหนเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปลุยกันเลย ก่อนอื่นนี่ครับเรา warp ลงจุดนี้เลยนะครับ ปึ๊กนี่ครับ จุดนี้เห็นปะเห็นเพื่อนๆตีอยู่ปะอันนี้ก็จะมีเพื่อนตีอยู่ครับ จุดนี้ก็คือ warp ลงมาก็จะบอส Franky ก็จะเกิดตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ เราก็วิ่งลงมาครับ นี่ครับ เราจะเจอ Franky ตัวนี้นะครับ ก็คือจุดนี้เนาะ นะครับ ผมก็วิ่งถัดไปนะครับ วิ่งถัดไปนะครับสำหรับใครเผื่อใครวิ่งไม่เป็นเนาะ นี่ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ Franky เวล3เกิดนะครับ Franky เวล3จะเกิดตรงนี้นะครับ แล้วถัดมาก็จะมี Franky เลเวล1เกิดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็วิ่งตรงเข้ามาข้างในนะครับ วิ่งตรงเข้ามาข้างใน ก็จะมีตรงนี้จะเป็นจุดเกิดของ Franky เลเวล3นะครับ ซึ่งก็มีเพื่อนๆที่แบบล่าบอสมารออยู่นะครับผม ตรงนี้ในส่วนโซนนี้ก็จะหมดละ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มตรงนี้ใหม่นะครับ ในส่วนตรงนี้ถ้าเราวิ่งตรงมาเห็นปะตรงนี้จะเป็น Franky เลเวล2นะครับ ตรงนี้จะเป็น Franky เลเวล2นะครับ ไล่มานะครับ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามทางเลยครับ เนี่ยครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ จะมีตรงซ้ายมือตรงซอกเล็กๆก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อยู่ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตรงไปอีกนะครับ ตรงไปอีกก็จะมีตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัว แล้วก็ตรงเข้ามาก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผม ตรงนี้ก็ เหลืออีกจุดหนึ่งก็คือจุดตรงนี้จะเป็นจุดด้านในสุดของ map เนาะแล้วก็ warp ลงตรงกลางเลย warp ลงตรงกลางเราก็ดู map นะครับ เราก็ดู map นี่ครับ ก็อันนี้คือจุดทั้งหมดใน map Undead Ground ที่ผมมีเนาะที่ผมมีจุดณปัจจุบันนี้เนาะ นะครับผมก็ map Undead Ground ก็เป็นประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ในส่วนของ map ที่2 map ถัดมานะครับ ก็ผมได้ทำกราฟิกไว้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกราฟิกกันก่อนเลยนะครับ ตัวกราฟิกจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีจุดเกิดตรงที่ warp เลย แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ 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 และตรงนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ map เนี้ยผมยังไม่เจอ Franky level 2และเลเวล3นะครับ ซึ่งผมก็ได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในตัวเกมเลยนะครับ มาตรงนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่จุดที่ warp ของคาเบล่าเนาะ ก็คือผม warp ลงมา ปกติมันจะอยู่จุดนี้นะครับ จะอยู่จุดด้านหน้านี้เลย ตรงนี้น่าจะมีคนฆ่าไปเนาะ มา เดี๋ยวเราก็ warp มาจุดนี้ถัดไปเลยนะครับ warp มาจุดถัดไปเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะมี อีก 2 ตัวนะครับ จะมีอยู่อีก 2 ตัวนะครับ ซึ่งปกติมันจะเกิดตรงนี้นะครับ มันจะเกิดตรงนี้แล้วก็ เกิดตรงนี้นะครับเนาะ มันก็จะเกิดตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงเข้ามาข้างในนะครับ ตรงเข้ามาข้างใน เฮ้ยติดอะไรโอเค นะครับ ตรงเข้ามา ตรงเข้ามา มันก็จะมีจุดนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ จุดนี้ แต่ตอนนี้น่าจะมีคนตีไปละเนาะ แล้วตรงเข้ามาอีกนะครับ ตรงเข้ามาอีกก็จะมีอยู่จุดนี้เนาะ จุดนี้นะครับ เกิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงเข้าไปข้างในอีก ตรงเข้าไปข้างในอีกก็จะมีอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเกิดอยู่บริเวณนี้แหละเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็คือจุดในสุดนะครับว่าเราวาร์ปตรงนี้เลย วาร์ปตรงนี้เห็นปะเพื่อนๆตีอยู่นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆตีอยู่ ก็สุดท้ายก็เท่าที่ข้อมูลที่ผมได้มาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ใน map Forgotten Rune ก็คือ map 95 นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ใน map ถัดไปนะครับ ก็คือ map 125 นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำกราฟิกไว้เหมือนกัน แป๊บหนึ่งนะ เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือจุดเกิดของบอสแต่ละตัวนะครับ ซึ่งใน map 125 เนี่ยก็จะมีตัวของFranky level 3แล้วก็ Franky level 2อยู่อย่างละ1ตัวนะ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมได้ มีประมาณนี้นะครับผมเนาะ นะครับผม เนี่ยอย่างจุดแรกเลยนะครับ warp ของคาเปล่าเนาะเนี่ยเพื่อนๆตีอยู่เห็นปะ อันนี้เพื่อนๆตีอยู่นะตอนนี้อันนี้ก็คือจุดที่เราอยู่ตรงนี้เลยตรง warp เลยนะครับ จุดที่2ก็คือจุดตรงนี้ครับ จุดตรงนี้จะเป็นจุด Franky เลเวล3ก็คือ warp ลงมาก็คือ Franky จะเกิดตรงนี้เลยนะครับนะ แล้วก็ไปจุดถัดไปครับ จุดถัดไปนะฮะ เดี๋ยวเรา warp ลงหน้า ดันบอลเขียวนะครับ แล้วก็วิ่งลงมานะครับ วิ่งลงมาก็จะมาเจอตัวนี้ Franky เลเวล1นะครับ วิ่งลงมาแล้วก็วิ่งถัดไปเข้าไปข้างในอีก ก็จะมี Franky เลเวล2นะครับ นี่ก็จะมี Franky เลเวล2นะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ นะครับ แล้วก็ในส่วนถัดไปนะก็ เดี๋ยวเรา warp ลงมาตรงนี้ แล้วเราก็วิ่งกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปทุกจุดเลยนะครับเนาะจะได้แบบว่าเผื่อเพื่อนๆบางคนอ่ะวิ่งไม่ถูกนะครับ ตรงนี้เราก็วิ่งมา มันจะมีอยู่จุดนี้อีก มันจะเกิดตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งซึ่งตอนนี้มันน่าจะโดนฆ่าไป แล้วก็วิ่งย้อนกลับมานะฮะ วิ่งย้อนกลับมา เพื่อที่จะไปอีกจุดหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมี Franky อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง บอสน่าจะได้ตายไปแล้วเนาะ แล้วก็ วิ่งตรงไปข้างใน แล้วก็ ในจุด นี้ เราวิ่งไปยังโอเค เรา warp มาจุดนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะบริเวณนี้เลยนี่ไง ตรงนี้อ๋อโอเค ตรงนี้เป็น Franky เลเวล2นะครับ ในกราฟิกผมอาจจะทำเป็นเลเวล1ไว้เนาะ นะครับ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราไป map กันต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ถัดมานะฮะ ก็คือ map 140 นั่นเองนะครับ 140 ก็เดี๋ยวเราไปดูกราฟิกกันก่อนเลยนะครับ กราฟิกที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ผมได้จุดมานะครับ จะมี Franky เลเวล3อยู่ 1 ตัว แล้วก็ Franky เลเวล2อีก 2 ตัวนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ เราก็จุดแรกนะฮะ เดี๋ยวเราวิ่งไปตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเรา warp ลงจุดนี้เนาะ ถ้าเรา warp ลงจุดนี้เดี๋ยวเราวิ่งตรงมาข้างบนเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครจะดูแบบง่ายๆ ก็ดูตามกด pause คลิปแล้วก็ดูตามที่ผมกากบาทไว้ก็ได้นะครับ เพราะตรงนี้เป็นจุดที่ผม mark ไว้นะครับนะอ่ะตรงนี้นะครับวิ่งมาก็จะเจอตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ warp ลงที่เดิม warp ลงที่เดิมเนี่ยแล้วก็วิ่งไปข้างบนอีกนะครับ โดยข้างบนเนี่ยไอตัวนี้ แม่งร้ายจัดนะไอตัวนี้นี่คือแบบว่าแบบเป็น Franky สายแอบนะเป็น Franky สายแอบที่แบบถ้าเราวิ่งมาเนี่ยไอ้ที่เราไม่เห็นนะแต่เราว่ามันจะอยู่ตรงนี้นี่เห็นนะ เดี๋ยวมันจะอยู่ข้างสะพานนะฮะ นะครับผมเนาะแล้วจุดถัดไปนะฮะเราก็ warp ลงตรงกลางเลยนะฮะ warp ลงตรงกลางปุ๊บหน้าดัน145เนาะ แล้วก็วิ่งตรงขึ้นมาเลยครับ วิ่งตรงขึ้นมาเลย นะฮะ แล้วก็จะ warp ลงปุ๊บ ก็จะเจอ Franky เลเวล1 1ตัวนะฮะนี่ฮะ Franky เลเวล1แล้วก็วิ่งตามทางไปนะฮะ วิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะฮะ ถัดมาฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดเกิดของ Franky เลเวล2นะครับ ซึ่งน่าจะตายไปแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เข้ามาอีกนิดนึง เนี่ย ตรงนี้จะเป็นจุดเกิดของ Franky เลเวล3นะครับ นะตรงนี้จะเป็นจุดเกิดของ Franky เลเวล3เนาะ แล้วเราก็เข้าไปข้างในอีกนะฮะ ไปข้างในอีก ก็จะมี จุดนี้อีกนะฮะแต่อ๋อจุดนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น Franky เลเวลอะไรนะ แล้วก็ตรงเข้ามาข้างในก็จะมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะฮะ ซึ่งลานตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะเกิดเนาะ ก็หน้าหลักๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะ ของ map 140นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไป map ต่อไปกันเลย โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ map 160 หรือ map สุดท้ายในchannel 3 และ 4 นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟิกกันนะฮะ กราฟิกที่ผมทำขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้ นะฮะ นะครับ ตรง กลางนี้ครับจะมีตัวของ Franky Level 2 1 ตัว แล้วก็ Franky Level 3 1 ตัว แล้วข้างในก็จะเป็น Franky Level 2 อีก 1 ตัวนะครับ และที่เหลือก็เป็น Franky Level 1 เนาะ เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปวิ่งกันก่อนเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ใน warp ของคาเปล่าเนาะ โอเค ก็ตรงมาข้างหน้าครับ มันจะมีจุดเกิดอยู่ Franky Level ตรงนี้ 1 ตัวนะฮะ ตรงนี้นะครับ 1 ตัวเนาะ เราก็วิ่งไปตามทางนะ โอเค เราก็วิ่งมาตามทางตรงนี้ปกติมันจะเกิดตรงนี้อีก1ตัวนะ นี่ไง นี่ไง โอเค นี่ครับ ก็จะเกิดตรงนี้อีก1ตัวนะครับ เราก็วิ่งไปตามทางเรื่อยๆได้เลยนะครับ แล้วจุดนี้ก็อีก1ตัวนะครับเนาะ เราสามารถดู minimap ของผมได้เลยนะ กด pause คลิปดูได้เลยนะครับเนาะ ถ้าใครแบบว่าไม่ทันเนาะ กับตรงนี้อ่ะปกติเรา warp ลงมันก็จะอยู่ตรงนี้อีก1ตัวเนาะ แล้วถ้าเราวิ่งมาทางด้านซ้ายเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเราวิ่งมาทางด้านซ้ายมือนะ ซ้ายมือตรงนี้จะเป็น Franky เลเวล2นะครับ เนี่ยเห็นปะเห็นปะ Franky เลเวล2นะครับ เราก็ย้อนกลับไปนะครับ เราก็ย้อนกลับไป แล้วตรงนี้จะเป็น Franky เลเวล3นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่า โอเคยังอยู่นะครับ โอเคยังอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็น Franky เลเวล3นะครับ ซึ่งก็เพื่อนๆสามารถกด pause คลิปดูได้เลยนะครับ ว่ามีจุดไหนบ้างนะครับ ซึ่งหลักๆก็ เป็นประมาณนี้นะครับ จุด map สงครามนะครับ แนว3และ4จุดเกิด Franky นะครับผม เอาละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่แบบต้องการที่จะล่าบอส Franky นะครับผมยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใน EP ถัดไปเนาะนะครับผมก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า ทำไมผมถึงทำ จุดบอสของ Channel 3 และ 4 นะครับ เพราะว่า Channel 3 และ 4 เนี่ยเป็น map สงคราม แล้วก็ตัวบอสมันเนี่ยจะเป็นการ drop ของ rare ที่แบบว่าไม่ผูกมัด ID ซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าแนวปกติ5ถึง20เนี่ยจะเป็นการ drop ของที่แบบว่า บางชิ้นอ่ะจะเป็นผูกมัด ID นะครับ แต่ว่า map 3 map 4เนี่ย ก็จะเป็นของที่ไม่ผูกมัด ID นะครับ ซึ่งแต่ก็อย่าลืมว่าการที่เรามาลงใน Channel War เนี่ย ก็อย่าลืมว่าหัวแดงสามารถตีเราได้เสมอนะครับผมยังไงก็เพื่อนๆที่ไปล่าบอสก็ระวังตัวกันไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
This is how we party.